ว่างกับสานตะกอกตะกร้าไปจ้า สานเสร็จแล้วเราก็ตัดเส้นพลาสติกส่วนเกินแบบนี้นะคะ ตัดทิ้งไปเลยจ้าเพื่อนๆ สีม่วงใบใหญ่เลยนะคะ พี่อ้อยสานไว้ใช้เองจ้า เราก็จะตัดส่วนเกินแบบนี้นะคะ ตัดทิ้งไปเลยจ้าเพื่อนๆ ก็จะเหลืออีกขั้นตอนหนึ่งก็คือทำสายกระเป๋าขึ้นมานะคะ จิบกาแฟไปก็ทำงานไปด้วยนะคะเพื่อนๆ จะได้ไม่เสียเวลาเรานะคะ สีม่วงใบใหญ่จ้า แล้วก็มีสีน้ำตาลนำเด้อจ้า นี่พี่อ้อยก็ทำเสริมไปจ้า ใบบักง่ายหนึ่งพี่น้องเลย สะพายไปเวลาเขา ไปช้อปปงช้อปปิ้งนะคะ ใบเดียวจบเลย นี่ค่ะ ก็ตัดแบบนี้นะคะ ทิ้งไปเลยจ้า เดี๋ยววันนี้ก็จะทำสายกระเป๋าขึ้นนะคะ เพราะว่า กระเป๋ายังไม่ได้ทำสายเยอะมากเลยเพื่อนๆ สานอย่างเดียวนะคะ ใบเล็กใบน้อยก็มี เนี่ยตัดไปเลยจ้ะ ว่างก็เฮ็ดไปจ้าพี่น้องเอ้ย ใบใหญ่เลยนะคะเพื่อนๆ ผู้ใดจะเอาก็กระซิบหาพี่อ้อยหลังบ้านเด้อจ้า ตัดแบบนี้เลยค่ะทิ้งไปเลย กรรไกรบ่ค่อยคมนะคะพี่น้องสิได้ถอยใหม่แล้วล่ะ สีม่วงนี่สวยเนาะเพื่อนๆ สีน้ำตาลก็สวย ตัดไปเลยนะคะ ดึงแล้วก็ตัด ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้ละจ้า